โจทย์ยากแต่ง่าย จงหาผลลัพธ์ของห้าบวกหกบวกเจ็ดลบแปดลบเก้า บวกด้วยสิบบวกสิบเอ็ดบวกสิบสองลบสิบสามลบสิบสี่ บวกด้วยสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดลบสิบแปดลบสิบเก้าบวกยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองลบยี่สิบสามลบยี่สิบสี่บวกไปถึงลบร้อยสามลบร้อยสี่ จากข้อมูลต่อไปนี้ผลบวกทั้งหมดมีค่าเท่าไหร่ ถ้าน้องไปเจอโจทย์ทั้งจำนวนเต็มเศษส่วนทศนิยมที่บวกกันแบบมีแดดแดดแดดก็คือจุดสามจุดแล้วมันยาวมากมันมีร้อยตัวสองร้อยตัวมีแบบอันนั้นเลยพี่เยอะแยะมากมายเลยพี่จะบอกน้องอย่างหนึ่งว่าโจทย์ข้อนั้นน่าจะเป็นโจทย์ที่มันต้องมีบางอย่างซ่อนอยู่ซึ่งบางอย่างซ่อนอยู่ในโจทย์ข้อนั้นมันอาจจะเป็น pattern หรือแบบรูปบางอย่างที่เราต้องหาให้ได้ เนี่ย ความสัมพันธ์เป็นยังไง คือพี่จะบอกว่าจุดที่เราจะสังเกตเห็นได้คืออันดับแรกเลยน้องครับ ถ้าน้องเอาห้าบวกหกบวกเจ็ดลบแปดลบเก้ายากไหมจำไว้นะบวกบวกลบลบอย่างนี้พี่จับชุดลูกครับสังเกต พี่จะคู่อย่างนี้ หกลบแปด วิตา
ติดลบสอง
ติดลบสองดีมากครับน้องครับ พี่ เจ็ดลบเก้าครับ
ติดลบสอง
หกลบแปดติดลบสองนะครับเจ็ดลบเก้าติดลบสองครับมันจะกลายเป็นห้า ลบสองลบสองงงปะ ครูครับห้าลบสองลบสองเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นหนึ่งครับ เสร็จครับก้อนแรกเอ๊ะสังเกตเห็นนะก้อนแรกเป็นหนึ่งนะ ไปดูก้อนสองกันเนี่ยเราค่อยๆคำนวณแบบนี้ได้ปะได้หาความสัมพันธ์เจอนะไปดูก้อนสองกันนะที่รักจ๋าก้อนสองจะบอกว่าคุณครูครับเรารู้ดีครับก้อนสองคืออะไรครับมันคือสิบบวกสิบเอ็ดบวกสิบสองลบสิบสามแล้วก็ครับลบสิบสี่ใช้เทคนิคเดิมเลยเออใบมอนใบมอนยูก็ตอบกันสามไปละที่จะเอาอะไรลบกับอะไรบ้าง ยูที่จะเอาอะไรลบกันที่
สิบเอ็ดกับสิบสาม
สิบเอ็ดลบกับสิบสามเหลือ
ติดลบสอง
ติดลบสองนะครับและเอาคู่ไหนลบกันอีก
สิบสองลบสิบสี่
สิบสองลบสิบสี่เหลือ
ติดลบสอง
เพราะโจทย์ข้อนี้นะโจทย์ยาวเหลือแค่สิบลบสองลบสองเหลือ เท่าไหร่ก่อนครับ สิบ
สี่ค่ะ
สิบลบสองลบสองเหลือหกครับได้ข้อสองแล้วเฮ้ยแต่สังเกตเห็นอะไรพี่ถามน้องเองแค่สองข้อเนี่ยน้องเห็นอะไรวะ เห็น pattern ยังบางอย่างที่เหมือนกันคืออะไรวะ น้องเห็นไหมเห็นอะไรที่เหมือนกันไหม ใครเห็นมั้ย น้องเห็นนะดิอ่ะยังไม่ดูข้อสามไม่เห็นนะอันที่สามดูข้อแรกนะข้อแรกที่ได้แล้วครับเดี๋ยวพี่เราข้อสามข้อนี้นะส่วนใหญ่ที่สุดสามข้อเห็น pattern นะครับสามข้อเห็น pattern นะครับเนาะนั่นหมายความว่าที่ข้อสามเราคืออะไรคนเราใครใครคิดได้นะคิดก่อนเลยใครคิดได้ก่อนพี่ข้อสามตัวเลขของเราคืออะไรมันคือสิบห้าบวกอะไรลูกบวกสิบหกบวกสิบเจ็ดลบสิบแปดลบสิบเก้า น้องเองคะที่เอาอะไรลบกันดีน้องเพลงครับลูก จากคู่เลยน้องเพลงครับลูกน้องเพลง สิบหกลบสิบแปดเหลือเท่าไหร่คะ ติดลบสองสังเกตไหมเฮ้ยจากคู่ที่อะไรก็อ่ะที่คู่คืออะไรเพลงครับ สิบเอ็ดลบสิบเก้ามันก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นคำถามเนี่ยมันเหลือแค่ไหนลูกสิบห้าลบไปลูกลบ ลบสองแล้วก็ลบไปลูกลบสองครับสิบห้าลบสองลบสองเท่าไหร่ลูก สิบห้าลบสองลบสองเหลือ เหลือ สิบเอ็ดสิบเอ็ดน้องครับพี่ถามคำถามต่อไปใครรู้เปิดไมค์ตอบได้เลย น้องครับโจทย์ข้อนี้จริงๆแล้วความสัมพันธ์ของแต่ละวงเล็บคืออะไร มันคือห้าลบไปลูกห้าลบสี่เหลือ หนึ่งอ๋อพี่วงเล็บแรกคือหนึ่งครับวงเล็บสองเหรออ๋อคุณครูครับมันคือสิบลบสองลบสองก็คือสิบลบสี่เหลือทำไมลูกสิบลบสี่เหลือ หกทันปะวงเล็บสามคืออะไรอ๋อ วงเล็บสามมันก็คือสิบห้าลบสี่เหลือ สิบเอ็ดทันปะ ทันปะเออนั่นแปลว่าครูครับถามต่อพี่ไม่ต้องเขียนแบบข้างล่างแล้วพี่ถามทุกคนตอบคำถามพี่ ทุกคนจงตอบคำถามฉัน วงเล็บนี้มีผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่ตอบในคอมเมนต์เท่านั้น ตอบในคอมเมนต์เท่านั้นจ้ะวงเล็บนี้มีผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกลบกันแล้วมีผลลัพธ์เท่าไหร่พี่เลยบอกว่าเนี่ยถ้าเราไปเจอโจทย์แบบเยอะๆอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราไปนั่งบวกบวกลบลบบวกบวกลบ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 บวกบวกตายค่ะ น้องต้องหาความสัมพันธ์อย่างนี้ให้เจอ พอน้องหาความสัมพันธ์อย่างนี้เจอน้องจะเจอ ประเด็นต่อไปว่าเฮ้ยเราต้องทำยังไงกับโจทย์ถูกปะ นะตอบแล้วน้องอ๋อมตอบแล้วน้องปราบตอบแล้วพี่ชาคนดีคนเดิมตอบแล้วน้องเพลงตอบแล้วมันนึกออกง่ายๆเลยน้องครับไม่ได้มีอะไรเลยเพราะทุกความสัมพันธ์ของเรามันคือเอาตัวหน้า ไปลบอะไรเราเห็นแล้ว ถูกปะนั่นหมายความว่าโจทย์ข้อนี้คุณครูครับเราก็แค่เอาตัวหน้าเนี่ยลบออก สี่น้องครับมันจะกลายเป็นสิบหก และชุดสุดท้ายคือเลขอะไรครับน้อง ชุดสุดท้ายเนี่ยคือเลขอะไรเอามาดูซิชุดสุดท้ายของเราเนี่ยคือเลขอะไร หาให้เจอ เพราะฉะนั้นฉะนั้นถ้าเกิดเราหาเจอแล้วทุกอย่างก็จะ easy น้องโจทย์ข้อนี้มันจบตรงนี้แหละมันความยากของโจทย์คือการมองความสัมพันธ์นี่แหละครับที่เหลือง่ายหมดเลย พี่บอกแค่นี้ เลขสุดท้ายคือเลขอะไร หนึ่งร้อยบวกหนึ่งร้อยเอ็ดบวกหนึ่งร้อยสอง บวก ลบหนึ่งร้อยสามลบหนึ่งร้อยสี่ นะ อ่า ได้เท่าไหร่เอ่ย นะ มาแล้วน้องตองตอบแล้วพี่ชาคนดีคนเดิมตอบแล้วน้องอ๋อมตอบแล้วน้องเพลงตอบแล้วนะคะใบมอนกลับมาแล้วสวัสดีครับถึงบ้านแล้วแน่นอนนะจ๊ะอ่ะต่อน้องครับต่อครับ น้องปราบตอบแล้วน้องปราบตอบแล้วโอโน่ตอบแล้วโอเคครับนั่นแปลว่าเลขนี้ก็คือเลขเก้าสิบหกนะครับผลลัพธ์ของช่องนี้นะก็คือหนึ่งร้อยลบสี่ใช่ไหมนั่นคือความสัมพันธ์ของเขา นั่นหมายความว่าจากข้อมูลทั้งหมดเนี่ยน้องเห็นไหมครับจากข้อมูลทั้งหมดที่น้องคิดมาขั้นที่สองที่น้องควรจะรู้คือโจทย์ข้อนี้มันสามารถสรุปได้ว่าครูครับโจทย์ต้องการให้เราทำอะไรต้องการให้เราหาค่าของหนึ่งบวกทำไมลูกหนึ่งบวกหก บวกสิบเอ็ดบวกสิบหกบวกแดดแดดแดดบวกไปถึงเก้าสิบหกคุณครูครับแล้วมีค่าเท่าไหร่ครับนี่คือคำถามของเรา ทันมะ เนี่ยและปัญหาคือพี่ครับแล้วหนึ่งบวกหกบวกสิบเอ็ดบวกสิบหกบวกถึงเก้าสิบหกเคยเรียนหรือยัง เคยเรียนหรือยังปราบ ปราบเลขบวกบวกกันงี้เคยเรียนหรือยังกระซิบหน่อยเคยเรียนหรือยัง
เคยแล้วครับ
เคยแล้ว นะอันนี้คือสูตรผลรวมใช่ปะ ผลรวมแปลว่าอะไรพี่เอ้า สูตรผลรวมพี่ให้ไปกี่สูตรจำได้ไหม ทวนวันนี้เลยจำไม่ได้ต้องจำวันนี้นะสูตรผลบวกจำนวนเรียงกันนะจ๊ะจดนะนะใครจำไม่ได้จดอีกจดซ้ำๆเดี๋ยวมันต้องจำได้สักวันนี่แหละสูตร ผลบวก จำนวนอ่าเรียงกันนะ เรียงกันโอเค ผลบวกจำนวนเรียวกันใครมาเรียวตรงนี้ไม่ไม่เรียวสิคะต้องเรียงสิคะ ผลบวกจำนวนเรียงกันนะมีสองสูตรค่ะ คือบางคนก็จำสูตรเดียวก็ได้นะคะแต่พี่ให้จำสองสูตรนะคะสูตรผลบวกจำนวนเรียงกันมีสองสูตรสูตรแรกคืออะไรใครรู้ช่วยเปิดไมค์ตอบพี่หน่อยเร็ว เอางี้เอาตามพี่นะอย่าไปเอาแบบคนอื่นไม่เอานะบางคนไปจำจากที่อื่นมาไม่เอานะคะ เราสไตล์เดียวกันค่ะ สูตร เอส หนึ่ง น้องครับ เอส หนึ่ง คือ summation ที่หนึ่งน้องครับพี่บอกว่าน้องครับสูตร เอส หนึ่ง เราใช้เมื่อไหร่ลูกครับเราใช้เมื่อเราเจอโจทย์ที่แบบแบบนี้ลูกครับหนึ่งบวกเท่าไหร่ลูกครับบวกสองครับ บวกสามครับบวกจุดจุดจุดครับบวกไปถึงอะไรลูกครับบวกไปถึง n ครับ สูตร เอส หนึ่ง เราใช้ว่ายังไงลูกถ้าเกิดเจอหนึ่งบวกสองบวกสามบวกไปถึง n สูตรคือ สูตรของพี่ติว่าไงคะ สูตรว่าไงลูก อะไรคะลูก ต้น บวก ปลาย ทันไหม ต้นบวกปลายคูณปลายหารสอง นะจำไว้นะอันนี้คือสูตรแบบเขาเรียกว่าเป็นแบบเหมือนสูตรดั้งเดิมอะ original สูตรอะที่ใครคิดไว้นะ อีโยฮันคาร์ลเฟรดริกเกาคิดไว้ใช่ไหมเอาจับคู่บวกกันนะต้นบวกปลายนะคูณปลายส่วนสองซึ่งปลายส่วนสองคือการเอาจำนวนตัวหารสอง ทันไหมอันนี้คือบอกว่าถ้าไปเจอผลบวกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเรียงกันต้นบวกปลายคูณปลายส่วนสองจบเลย อันนี้ไม่ได้ยากมันควรจะแบบอยู่ในสายเลือดของเราแบบเจอปุ๊บตอบปั๊บเจอปุ๊บตอบปั๊บ นะอันนี้เป็น basic อยู่แล้วครับน้องครับแต่ส่วนสิ่งที่น้องควรจำเพิ่มคือสูตร เอส สอง นะครับ เอส สอง คืออะไรพี่ชา ถ้าเราไปเจอโจทย์ที่แบบมีระยะห่างไม่ว่าจะเป็นเลขคู่เลขคี่ ลำดับเลขคณิต โอเคไหมเพราะฉะนั้นใช้สูตรอะไรพี่ยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันนะถ้าเกิดเราไปเจอแบบพี่หนูไปเจอแบบอย่างเงี้ย สิบ บวกสิบห้าบวกเลยนะบวกยี่สิบบวกแดดแดดแดดแล้วกันเนาะบวกไปถึงสองร้อยเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ อันนี้พี่ให้เป็นสูตร เอส สอง นะครับ สูตร เอส สอง ของพี่ไม่ได้แปลว่าเจอเฉพาะสิบ สิบห้า ยี่สิบนะครับแต่สูตร เอส สอง ของพี่เนี่ยหมายความว่าโจทย์เหล่านั้นมีระยะห่างเพิ่มขึ้นทีละสองเพิ่มขึ้นทีละสามหรือไม่ได้เริ่มต้นจากหนึ่งเนี่ยสูตรที่เหลือทั้งหมดบนโลกใบนี้ถ้าเป็นผลบวกจำนวนเรียงกันใช้สูตร เอส สอง สูตร เอส สอง ของพี่ว่าไง สูตร เอส สอง ของพี่บอกว่า คล้ายๆเดิมเลยต้น บวกปลาย แต่ว่าพี่จะเอาคูณด้วยแล้วนะคูณด้วยปลายลบต้น บวกห่าง จำนะต้นบวกปลายคูณปลายลบต้นบวกห่าง เอาทั้งหมดเนี้ยไปหารด้วย สองคูณห่าง จำไว้นะแล้วสูตรนี้แล้วน้องจะลองโอ้โห อะไรวะเนี่ยไปอยู่โลกไหนมาวะเนี่ยไม่เคยรู้สูตรนี้มาก่อนเลยต้นบวกปลายคูณปลายลบต้นบวกห่างหารสองห่างใช้ได้กับโจทย์ผลรวมทุกชนิดบนโลกใบนี้ โดยที่ต้นคืออะไร ต้นคืออะไรครับดูอ่ะอันนี้ต้นคือหนึ่งครับปลายคือ n ใช่ปะต้นบวกปลายคูณปลายส่วนสองจบครับแต่ถ้าเกิดเป็นสูตร เอส สอง ต้นคืออะไรต้นคือตัวแรกครับปลายคือตัวสุดท้ายครับแล้วห่างคืออะไรพิชาห่างคืออะไรลูกครับห่าง ห่าง ไม่ใช่ห่างนะเว้ยห่าง ห่างคือ
ห้าค่ะ
ห่างคือห้าหรือห่างคือตรงนี้ครับน้องครับ โอเคปะ ห่างคือตรงนี้นะครับระยะห่างระหว่างตัวเลขเราเรียกว่าห่างโอเคไหมเพราะฉะนั้นมันอาจจะห่างช่องละห้าได้ไหมลูกครับห่างช่องละห้าก็ได้ห่างช่องละแปดได้ไหมห่างช่องละแปดก็ได้ห่างช่องละสองได้ไหมได้ครับพี่ครับอันนี้คือสูตร เอส สอง พี่แล้วสูตร เอส สอง ใช้ยังไงได้บ้างอ่ะยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับเพราะอันนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วต้องแม่นแล้วนะใครไม่รู้ต้องแม่นตอนนี้แล้วนะยกตัวอย่างเช่นพี่ครับวันหนึ่งผมไปเจอโจทย์เนี่ยบางคนบอกเชื่อไหมมีเด็กม หนึ่ง โรงเรียนดังเลยนะเพิ่งถามพี่มาวันก่อนเลยว่าพี่ครับผม ลืมสูตรนี้ครับผมจำสูตรนั้นครูที่โรงเรียนให้สอนสูตรนั้นสอนสูตรนี้พี่บอกเฮ้ยไม่ต้องจำหลายสูตรจำสูตรเดียวพอเด็กถามว่ารู้ไหม เด็กถามว่าครูครับ สี่ บวกหก บวกแปด บวกสิบบวกแดดแดดแดดบวกถึงแปดสิบมีค่าเท่าไหร่ครับนี่คือคำถามครับน้องครับ คำถามคือเนี่ย สี่บวกหกบวกแปดบวกสิบบวกถึงแปดสิบมีค่าเท่าไหร่คำถามจากเด็กม หนึ่ง เมื่อไม่กี่วันมานี้เลย มีคนบอกว่าครูครับเนื่องจากเออครูที่โรงเรียนสอนสูตรผลบวกเลขคู่ครับด้วยการใช้บลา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 ก็ว่าไปแล้วกันนะ พี่บอกเฮ้ยไม่ต้องใช้เว้ย สูตรผลบวกเลขคู่ไม่ต้องใช้ใช้อะไรนะ ใช้สูตรนี้เลย เองจงเชื่อพี่เองใช้สูตรนี้เองสอบเองได้เนี่ยแล้วสอบได้จริงด้วยนะ เออสูตรคืออะไรสูตร เอส สอง นะครับปะลุย เอส สอง เอส สอง ต้นคือใครครับลูกต้นคือสี่ครับต้นครับบวกปลายปลายคือใครครับปลายคือแปดสิบครับ ต้นบวกปลายคูณด้วยปลายปลายคือแปดสิบครับลบต้นคือสี่ครับ ปลายลบต้นบวกห่างถามเอางี้เพื่อความเข้าใจใบมอนครับถามเด็กใหม่ดีกว่าต้องถามเยอะหน่อยนะใบมอนครับข้อเนี้ยห่างคืออะไร ห่าง
สองค่ะ
ห่างคือสองก็บวกได้สองแล้วเราก็หารด้วยทำไมลูกครับหารด้วยสองห่างก็คือสองคูณ สองเนี่ยสี่บวกหกบวกแปดบวกสิบน้องใช้สูตรนี้ได้เลยน้องครับและโจทย์ทุกข้อที่มีระยะห่าง ห่างสองห่างสามห่างห้าได้หมดเลยโอเคปะเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะกลายเป็นคุณครูครับสี่บวกแปดได้แปดสิบบวกสี่กลายเป็นแปดสิบสี่ลูกครับอ๋อคูณด้วยเนี่ยแปดสิบลบสี่เหลือทำไมลูกแปดสิบลบสี่เหลือเจ็ดสิบ เท่าไหร่นะเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหกบวกสองน้องครับกลายเป็นเจ็ดทำไมลูกเจ็ดสิบแปดน้องเอาทั้งหมดเนี้ยไปหารด้วยสองคูณสองกลายเป็นสี่ เห็นไหมจบแล้วนะสี่แต่กับแปดสิบสี่เหลือยี่สิบ เอ็ด เจ็ดสิบแปด คูณกับ ยี่สิบเอ็ด ได้เท่าไหร่ก็ตอบไป อันนี้คือโจทย์ อันนี้คือสูตรผลบวกนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องจำสูตรผลบวกจำนวนเรียงกันสองสูตรนี้ได้พี่บอกเลยว่าน้องเจอโจทย์บวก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 เรียงกันอย่างนี้เมื่อไหร่ทำได้ทุกข้อน้องครับ ดังนั้นพี่บอกขนาดนี้ โจทย์ข้อนี้พี่ให้เวลาแค่ สองนาทีครับ หนึ่งบวกหกบวกสิบเอ็ด บวกสิบหก บวกไปถึงเก้าสิบหก มีค่าเท่าไหร่น้องครับ ซึ่งจะเห็นว่าอันนี้เราใช้ เอ็กซ์ หนึ่ง หรือ เอ็กซ์ สอง พี่ถามเอานี้ว่า พี่ถามอ๋อมเนี่ยอ๋อม ผลบวกแบบนี้ใช้ เอส หนึ่ง หรือ เอส สอง ครับ อ๋อม น้องพี่ เปิดกล้องด้วย เอส หนึ่ง หรือ เอส สอง อ๋อม ผลบวกเนี่ย หนึ่งบวกหกบวกสิบเอ็ดบวกสิบหกเนี่ย เอส หนึ่ง หรือ เอส สอง จ๊ะ
เอสสอง
เอส สอง ครับน้องครับ เพราะมีระยะห่างครับ ถ้าเป็น หนึ่ง สอง สาม ถึงจะใช้ เอส หนึ่ง เท่านั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บวกกันถึงจะใช้ เอส หนึ่ง ต้นบวกปลายคูณปลายส่วนสอง ที่เหลือใช้ เอส สอง หมดเลยน้องครับ ดังนั้นพี่ครับเมื่อรู้ว่านี่ใช้ เอส สอง บวกกันเองแล้วกันนะ เนี่ยพี่แอบใบ้ให้ว่าพี่อันเนี้ย มังหังทำไมลูกครับ มังหังห้า มังหังห้านะ นี่คงไทยหรือคงจริงเนี่ย อ่าก็บวกกันไปแล้วกันนะอ่ะสูตรว่ามาจัดการ เอส สอง ให้เวลาแค่ สองนาทีก็พอแล้ว โจทย์ข้อนี้อย่าช้ากว่านั้น อย่าช้ากว่านั้นนะจ๊ะ ไม่ใช่ละโห เฮ้ย มาแล้วมาแล้วพี่คิดแป๊บเดียวแหละ อุ้ย ทำเป็นเล่น ง่ายเนี่ย พิชาคนดีคนเดิมถูก น้องปราบถูก น้องเพลงถูกครับ โอเค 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 ก็อยากให้ดูตรงนี้นะ ไม่ยาก เชื่อพี่เถอะ ถูกสามคนแล้ว รอดกันบ้าน ใครตอบไม่ถูกโดนกันบ้าน สามสิบ ข้อ เอาแล้ว ตายแน่ ใครไม่ตอบโดนกันบ้านนะคราวนี้ โหดมาก ต้องรีบตอบนะ อ๋อมต้องเร่งมือนะ โอโน่ตอบแล้ว รอด รอดแล้ว รอดแล้ว อ๋อ โอโน่รอดแล้ว คราวนี้ นะ อ๋อม ใครนะ อ๋อมไปหมอน ตอง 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 มาเร็ว อ๋อ นะฮะ ก็ชุดนี้นะครับ มีทั้งหมด หกสิบ ข้อที่พี่สรุปมาให้นะ เป็นข้อสอบนะครับ ชุดนะ ก่อน ก่อนจะไปสอบจริงกันนะกันนะ ก็แบ่งเนื้อหาไว้ให้แล้วว่ามีเนื้อหาอะไรบ้าง มีเทคนิคอะไรบ้าง ก็พยายามฝึกแล้วกันนะ ก็อาจจะยากบ้าง ง่ายบ้าง ปะปนกันไป แต่ก็เป็นแนวข้อสอบที่มีโอกาสเจอในห้องสอบนะครับเนาะ ก็จะมีตั้งแต่เรื่องของจำนวนตัวเลขนะครับ หอละมอครนอตัวประกอบทั้งหมดก็จะพยายามสอนให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ นี่เป็นแค่แนวข้อสอบนะครับ ที่เราจะเอาเทคนิคไปประยุกต์ใช้ได้ นะ บอกแล้วผลบวกจำนวนเรียงกันต้องเจอในห้องสอบแน่ นะ เอส หนึ่ง เอส สอง เนี่ยน้องได้เจอแน่แต่แนวข้อสอบมันจะบอกมาประมาณไหนต้องไปลุ้นเอาว่ามันจะมาประมาณไหนใบมอนถูกครับเหลือใครเนี่ยเหลือตองตองอย่าเมอตองอย่าเมอตองกำลังนับแล้วเอาแล้วอ๋อมอ๋อมน้องพี่ <laughs> ตองอย่าเพิ่งปิดกล้อง อ๋อมถูกแล้วเหลือตอง <laughs> พี่โคตรกดดันเลยนะแกล้งแกล้งเด็กสนุกจังเลยนะ แกล้งน้องตองของพี่นะฮะอ่ะข้อนี้พี่ขออนุญาตแล้วกันนะ อ่ะตองเปิดไมค์ตองเปิดไมค์เหลือคนสุดท้ายแล้ว อ่ะตองบอกพี่เอาอะไรบวกกันคูณกันตองบอกพี่เลยเปิดกล้องด้วยเปิดกล้องพี่จะดูหน้าตองแล้วพี่อยากเห็นหน้าตองตอนทำโจทย์ อ่ะเริ่มเอาอะไรบวกกันก่อนลูกวงเล็บแรก
เอาต้นบวกปลายก่อนค่ะก็
ก็คือเลขก็คือเลขอะไรบอกมาเลย
เอา เก้าสิบหก
บวกกับ
หนึ่งค่ะ
ก็คือต้นบวกปลายอ่ะแล้วคูณต่อด้วยทำไมลูกครับ
ก็จากนั้นเอา เก้าสิบหกค่ะ
แล้วก็
ไปลบ หนึ่ง
ลบหนึ่งแล้วก็
บวกสองเหรอคะ
เฮ้ย บวกห่างอ่ะ
ไม่เดี๋ยว เดี๋ยวใช่ปะ
ข้อนี้ห่างเท่าไหร่ห่างเท่าไหร่
อ๋อ
สังเกตโจทย์ห่างเท่าไหร่เนี่ยเลขอะไรเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เออพี่เขียนสวยอยู่นะ
ขอโทษค่ะ
ต้นบวกปลายคูณปลายลบต้นบวกห่างทั้งหมดนี้หารด้วยอะไรลูกครับ
แล้วก็เอา
ฮะ
เอาเอาเอายังค่ะ
เอาเลยเอาเลย
เอาห้าเอ้ยเอาสอง
คูณ
มาคูณกับห้าค่ะ
อ่ะสองคูณห้าก็คือต้นบวกปลายคูณปลายลบต้นบวกห่างหารสองห่างที่เหลือคำนวณคำนวณที่เหลือก็คิดเลขให้ถูกอย่างเดียวอ่ะเก้าหกบวกหนึ่งก็กลายเป็นเก้าสิบ เจ็ด
เอาเก้า
เก้าสิบหกลบหนึ่ง
เก้าหกลบหนึ่งเป็น
เป็นเก้าห้าบวกห้า
เก้าห้า เก้าห้าบวกห้าเป็นเจ็ดสิบ
รู้โลกแล้วเก้าห้าบวกห้าเจ็ดสิบตลกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งนะร้อยหนึ่งนะเพราะฉะนั้นก็สองคูณห้า
หนูโลกจริง
สองคูณห้ากลายเป็นสิบ
สิบค่ะ
แล้วไงต่อลูก
เอาสิบไปตัดร้อยหนึ่ง
ศูนย์ตัดศูนย์แล้วกันนะเหลือเก้าสิบเจ็ดคูณสิบคำตอบข้อนี้เลยกลายเป็น
เก้าเจ็ดศูนย์
เก้าเจ็ดศูนย์นะเอาจริงถ้าเกิดทำจริงต้องไวกว่านี้นะทุกคนนะ